น้ำอาบท่าภาวนากัน แล้วก็อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนเนาะอ๋อเดี๋ยวเล่าแป๊บนึง พรุ่งนี้อาจารย์มี5รายการช่วงเช้าเนี่ย4รายการที่บ้าน ไม่ใช่4รายการเช้าเนี่ยเป็นเด็กนักศึกษามหาลัยกรุงเทพ ซึ่งอาจารย์เห็นว่ามัน เหมือนอาจารย์สมัยเรียนนะอาจารย์แสวงหาคนดังเพื่อทำรายงานให้ได้คะแนนเยอะๆ มันติดต่อมาอาจารย์ก็เลยรับไว้มา8 โมงเช้า ชั่วโมงหนึ่ง8 โมงถึง9 โมง เขาจะเอาไปทำรายงาน2ก็จะมีรายการอะไรมาไม่รู้โค้กอะไรนะโค้กซีโร่เหรอ โค้กซีโร่เหรอไม่แน่ใจโค้กซีโร่น่าจะเป็นรายการที่4หรือเปล่าไม่แน่หรือรายการที่3สักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจนะ โค้กซีโร่น่าจะเป็นโค้กซีโร่ที่เป็นคนที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องคุกอ่ะใช่ป่ะใช่รายการนี้ป่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับคุกอ่ะ ทำรายการเกี่ยวกับคุกคนคุกเล่าเรื่องชีวิตในคุกอะไรประมาณเนี้ย เขามาขอทำรายการอยากจะสนทนาธรรมเกี่ยวกับธรรมะเขาจะเอาเรื่องราวที่เจอในสมัยติดคุกความสงสัย ว่าเขาเป็นบุญเป็นบาปทำแบบนี้ได้บุญได้บาปไหมในสมัยที่ติดคุกเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลหรือว่าคำถามเนี่ยมาถามอาจารย์ในหลักธรรม ก็จะมีรายการนี้ด้วย แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอีกรายการหนึ่งอะไรไม่รู้จำไม่ได้อีกอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็น รายการอะไรสักอย่างไม่รู้เขาจะอัดวิดีโอ สนทนากับอาจารย์ทำเป็นเหมือนรายการเนี่ยแล้วก็อัดวิดีโอตัวเนี้ย ไปถวายพระอาจารย์ต้นธรรมนาวา เพื่อ เหมือนพระอาจารย์ต้นท่านจะเหมือนให้ส่งคนมาเพื่อมาคุยกับอาจารย์เพราะท่านจะดูว่า รายละเอียดในการสอนธรรมของอาจารย์เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวคงจะเอาคำถามมาตั้งคำถามและให้อาจารย์เนี่ยอัด วิดีโอลงแล้วก็ส่งไปให้เขาเนี่ยเขาจะเอาไปให้พระอาจารย์ต้นธรรมนาวา แล้วก็รายการสุดท้ายวันพรุ่งนี้เนี่ยจะอัดรายการตอนบ่าย 3รายการคนดังนั่งเคลียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ จะเป็น มันจะ on air สดในวันถัดไปอะนะแต่อาจารย์จะไปอัดรายการวันพรุ่งนี้แล้วก็วันถัดไปก็จะ on air ส่วนวันนี้อาจารย์ไปไลฟ์ไปออกรายการกับร่างทรง3คน ที่ไปออกรายการมาวันนี้นะ ก็ดีนะ ก่อนเจอเนี่ยก็ไปเจอกันในห้องน้ำอะนะก็ยืนคุยกันอะไรเงี้ยยืนคุยกันตามปกติแล้วก็ออกมาในรายการเขาก็ ไปรอฟังเอาอาจารย์ไม่ spoil เยอะ ไปรอฟังเอาก็มีประเด็นหลายประเด็นที่น่าสนใจน่าติดตามเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรง มีประเด็นหลายอย่างที่ทำให้อาจารย์เนี่ยได้เคลียร์ตัวเองก็ต้องขอบคุณเขานะ เหมือนมาอาจารย์ไม่รู้เจตจำนงอาจจะไม่ได้มีเจตนาในการมาเล่นอาจารย์หรอกแต่อยากมาเคลียร์ข้อสงสัยอย่างเช่นเรื่องของบัญชีธนาคารอาจารย์รับบริจาครับทำไมเอาคนมาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ได้ชี้แจงซึ่งมันกลายเป็นเหมือนว่า มาคุยเพื่อหาข้อสงสัยหรืออาจจะหาข้อหักล้างแต่กลับกลายเป็นประโยชน์ต่ออาจารย์มันมีข้อดีเหมือนกันนะเวลาอาจารย์ไปออกรายการไหนก็ตามนะประโยชน์มันจะตกอยู่กับอาจารย์เสมอ อาจารย์ชอบแบบนี้มากเลยประโยชน์มันจะตกอยู่กับอาจารย์แต่โทษอ่ะมันจะไปตกอยู่กับคนอื่นแทนเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะเราพูดตามหลักสัจจะความจริงเนาะ มันก็มาตกประโยชน์มันตกอยู่ที่เราเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีก็ไปรอดูวันเสาร์นี้เลย 6 โมงเย็น ไทยรัฐทีวีนะวันเสาร์ 6 โมงเย็นก็จะเป็นประเด็นเรื่องร่างทรงแต่อัดรายการเนี่ยอัดนานมาก อัดรายการนานมากแต่ไลฟ์สดเนี่ยไม่ใช่ทีวีเนี่ยน่าจะแค่10 นาที ออกทีวีนะน่าจะแค่10 นาที ทีวีเนี่ยจะแค่10 นาทีเท่านั้นเองทางไทยรัฐทีวีแต่เราสามารถไปดู ออนไลน์เขาน่าจะได้แบบเต็มอ่ะแบบเต็มเต็มเลยอ่ะถ้าแบบเต็มเต็มจริงๆน่าจะเป็นคลิปออนไลน์ คลิปออนไลน์ของช่องไทยรัฐทีวีเองอันนี้จะเต็มแต่ถ้าออกทีวีจะแค่10 นาทีมันเป็นเหมือนสกู๊ปข่าว สกู๊ปข่าวแปลกๆอะไรของเขาอะนะก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู มีอะไรอีก ไม่มี พรุ่งนี้วันที่30แล้วก็รอดูอีกอันหนึ่งคือโหนกระแส อันนี้ยังไม่ confirm ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะจัดรายการหรือจะไม่จัดรายการอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง วันที่31เพราะว่าวันที่31เนี่ยเห็นทุกคนเนี่ยรู้กันหมดแล้ว นะว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็นัดวันเวลาวันนั้นว่าจะเอาคุณแพรรี่กับอาจารย์ไปออกอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เจอพระที่ปีนเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ก็คือพระประหลัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็ น่าจะมีประเด็นเรื่องทนายเนี่ยฟ้องร้องอาจารย์ด้วยแต่รายการโหนกระแสยังไม่ได้ติดต่อมานะ รอเขา confirm อีกทีหนึ่งว่าสรุปว่ารายการเขาจะจัดหรือไม่จัดยังไม่รู้แต่ เห็นเขาว่าเขาจะไปรวมตัวกันที่มาลีนนท์ คุณอะไรนะ คุณที่ออก action เยอะๆที่แบบชอบช่วยเหลือคนการจอพลัง คุณจารย์จอพลังก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ที่จะรวมตัวกันไปให้กำลังใจคุณหนุ่ม ช่อง3แล้วก็ทางพระครูประหลัดเนี่ยก็รวมตัวคนที่จะไป ร้องเรียนช่อง3ต่างคนต่างจะไปกันในวันนั้นก็ยังไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ย เขาจะเชิญอาจารย์ไหมแต่ตอนเนี้ยประเด็นอาจารย์มันมีหนึ่งประเด็นที่มันเป็นข่าวไปทุกช่องเลยตอนนี้คือทนวยฟ้องอาจารย์ทนวยเชื่อมกระโถนนะฟ้องอาจารย์ เรื่อง อะไรเนี่ยมันเป็นประเด็นอยู่เนี่ยที่อะไรว่าอาจารย์ดูหมิ่นศาสนานะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเชิญหรือเปล่าถ้าเชิญก็วันที่31เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งเพราะวันนั้นคุณหนุ่มกรรชัยแกพูดไปแล้วแต่จะจัดหรือไม่จัดอาจจะต้องดูเหตุปัจจัยอีกทีหนึ่งก็แล้วแต่อาจารย์เนี่ยเลื่อนงานแล้วตอนแรกมามีงานวันที่31 11 โมงถึงบ่าย 2น่าจะรายการ อะไรสักอย่างหนึ่งอะเลื่อนไปแล้ว ก็เลื่อนไปก็กลายเป็นว่าอาจารย์ต้องไปอัดรายการดึกเลยทีนี้ เป็นตอนประมาณทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มเลยมั้งไม่แน่ใจเป็นช่วงเวลาไทม์ไลน์ประมาณเนี้ยก็แลกเอาเพราะว่า เราเห็นประโยชน์ตรงนี้ในการไปช่วยกันบอกสอนแล้วก็ ให้ดูตามความเป็นจริงรู้หน้าไม่รู้ใจไอ้รู้หน้าอะไรนะรู้หน้าไม่รู้ใครรู้หน้าไม่รู้ใครก็เลื่อนไป เลื่อนรายการไปก่อนเพราะว่าเขาก็ยอมเลื่อนให้ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เสียเวลาในการเลื่อนเพราะเราไม่แน่ใจว่ารายการโหนกระแสจะจัดไฟท์เนี่ยแมตช์เนี่ยจริงไหมถ้าจัด อาจจะก็ต้องเลื่อนไว้ก่อนล่วงหน้าไม่งั้นเดี๋ยวไปเสียงานของรายการอื่นเขาแล้วก็เลื่อนเขาก่อนเลย ดึกหน่อยไม่เป็นไรก็รอดูรายการโหนกระแสถ้าได้ก็เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ก็ตามเหตุตามปัจจัยคิดว่าคงไม่มีประเด็นเรื่องนี้คงบอกได้เพราะว่าคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยแจ้งไว้ตั้งแต่วันนั้นที่อาจารย์ไปออกรายการโหนกระแสล่าสุดที่พูดเรื่องพระลงทุนเล่นหุ้นนะ วันนั้นก็มีประเด็นที่เขาเชิญอาจารย์ไปก็ประเด็นหลักๆคือประเด็นพระประหลัดองค์นี้ ที่มีประเด็นไอ้เรื่องหุ้นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เรื่องพระประหลัดเนี่ยเรื่อง